สวัสดีครับ น้องอานครับ สินค้าเอเจลมีตัวเด็ดหลายตัวครับ แต่ว่าตัวหนึ่งที่เด็ดมากๆเลยคือตัวนี้ครับ UMI ครับ เนื่องจากว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากสาหร่ายทะเลนะฮะชื่อฟูคอยแดน ตัวนี้คุณสมบัติพิเศษหลายอย่าง หนึ่ง เพิ่มการไหลเวียนเลือดนะครับ อะไรก็ตามครับ ถ้าเลือดเราไหลเวียนดีนะครับ ทุกๆศาสตร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเอ่อเช่น นวดแผนไทยกินวิตามินอะไรต่างๆ ถ้าเลือดเราไหลเวียนดีเนี่ยนะฮะสุขภาพทั้งตัวจะดีหมด นอกจากไหลเวียนดีแล้วที่สองมันเพิ่มภูมิต้านทานขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็มีการกระตุ้นให้ไขกระดูกเนี่ยผลิตสเต็มเซลล์สเต็มเซลล์เนี่ยคือเซลล์ตัวอ่อนที่จะไปเสริมสร้างเซลล์ทั้งหมดของร่างกายแล้วครับ คือถ้าเกิดมาแถวผิวหน้ามันก็ทำให้ผิวเราดูดีขึ้น หัวใจดีขึ้น ตับดีขึ้น สมองดีขึ้นนะจริงๆมันเสริมทุกๆเซลล์นะครับ แล้วก็เมื่อเรามีผลทานดีเนี่ยก็ทำให้เราป่วยยาก ถ้าป่วยเนี่ยแนะนำช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงถ้าป่วยนะฮะกิน UMI เนี่ยนะฮะอย่างน้อยวันละสองสามซองเนี่ยผมไม่กล้าการันตีเลยภายในวันเดียวหรือคืนเดียวเนี่ยอาการป่วยดีขึ้นทันทีเลยนะครับ
ตอนนี้เทรนด์ที่มาแรงที่สุดก็คือเทรนด์สุขภาพจะเป็นเรื่องผิวพรรณหน้าหน้าสวยใสไร้สิว
ครับ
อยากให้คุณหมอแนะนำเกี่ยวกับการใช้ผลิตภัณฑ์ว่าจะ กินตัวไหนดีผิวถึงจะสวยใสไร้สิวเหมือนคุณหมอค่ะ
อ๋อ ครับขอบคุณครับ เอาจริงๆของเราเนี่ยมีทั้งเจลซูติคอลคือลักษณะแบบนี้ กับอีกตัวนึงคือเจลแคร์นะครับเจลซูติคอลเนี่ยตัวที่กินแล้วหน้าใสเลยเนี่ยนะฮะมีอยู่สองตัวหนึ่ง EXO สอง Heart น้องอันสงสัยไหมฮะทำไม Heart กินแล้วหน้าใสมันเกี่ยวหัวใจไม่ใช่เหรอ
ก็แอบสงสัยเหมือนกันอ่า
แอบสงสัยเหมือนกันนะครับ
คุณหมอช่วยบอกทีว่าในฮาร์ดมีอ่าส่วนส่วนประกอบอะไรที่สำคัญแล้วทำให้เรามีผิวพรรณที่สดใสอะค่ะ
ครับ EXO ไม่สงสัยอยู่แล้วเพราะมันเป็นต้านอนุมูลอิสระทำให้หน้าใสอยู่แล้ว EXO แต่ Heart เนี่ยนะครับมีสารตัวหนึ่งจริงๆเรารู้จักดีสารตัวนี้ชื่อโคคิวเทนนะพอบอกโคคิวเทนปุ๊บคนที่เป็นแฟนพันธุ์แท้เครื่องสำอางเนี่ยอ๋อรู้เลยตอบอ๋อเลยไม่ต้องพูดอะไรต่อนะครับเพราะโคคิวเทนเนี่ยเขาเอาไปใส่ในเครื่องสำอางหลายตัวแล้วมาทาที่ผิวแต่ของเราเนี่ยเป็นโคคิวเทนใช้กินพอกินก็ปุ๊บ ฤทธิ์อย่างหนึ่งโคคิวเทนคือไปบำรุงเซลล์ทำให้เซลล์เนี่ยฟื้นตัวมีพลังงานแล้วบันที่เซลล์ผิวเซลล์ผิวก็มีพลังงานฟื้นตัวขึ้นมาใหม่นั่นเลยทำให้กินฮาร์ดคู่กับ EXO หน้าใสเร็วมากแล้วใสคงทนถาวรนะฮะประกอบกับใครใจร้อนนะฮะอยากเห็นเร็วกว่านั้นก็แนะนำใช้เจลซูติโทษเจลแคร์ก็คือตัวสกินแคร์เจ็ดชิ้นนะครับเจ็ดชิ้นเช้าเจ็ดชิ้นเย็นเจ็ดชิ้นเช้าเจ็ดชิ้นเย็นสองวันครับสองวันหน้าตาจะดูใสขึ้นนุ่มขึ้นเนียนขึ้นทันทีเลยภายในสองวันใช้คู่กันครับกิน EXO บวกฮาร์ดใช้เจลเจลแคร์ใช้บำรุงผิวนะครับใสแน่นอนครับสุดยอดมากๆครับต้องลองใช้ใช้ดูครับแล้วจะประทับใจ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณหมอสวัสดีค่ะ